อานิสงส์ของการเข้าวัดในหลักของพุทธธรรมคือการได้เปลี่ยนสังคม ใช้สังขาร ฝึกสันดาน ประหารกิเลส พบความวิเศษคือสติปัญญา ประการที่หนึ่ง เปลี่ยนสังคม คนเราถ้าจะทำความดีก็ต้องเข้าสังคมดี จะมาบอกว่าอยู่บ้านได้เท่ากับวัด คงไม่จริง สังคมแต่ละอย่างให้อารมณ์และให้ประโยชน์แต่ละอย่างแตกต่างกันไป และสังคมแต่ละอย่างก็ให้ความดีความเลวแตกต่างกันไปเช่นกัน การเข้าวัดจึงถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนสังคม ประการที่สอง ใช้สังขาร สังขารของเราจะต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้ว เปรียบเสมือนบ้านเก่า เรือนเก่า จิตก็จะออกไปจากตัวเรา เราจึงต้องใช้สังขารให้เป็นประโยชน์ต่อการทำความดี งานกรรมกรทำกันมาตลอดชีวิต ลองเข้าวัดทำกรรมฐานดูบ้าง กรรมกรก็งาน กรรมฐานก็งาน แต่กรรมกรเป็นงานทางกาย กรรมฐานเป็นงานทางจิต ดังนั้นเมื่อเราเข้าวัดเราจึงใช้สังขารเพื่อพิจารณาวิปัสสนากรรมฐาน อย่างนี้จึงจะเรียกได้ว่าใช้สังขารให้เป็นประโยชน์ ประการที่สาม ฝึกสันดาน สันดานที่ไม่ดีนั้นย่อมมีอยู่แล้ว แล้วอารมณ์ที่ไม่ดี กิเลสที่ไม่ดีก็ย่อมมีอยู่แล้วเช่นกัน ความเกียจคร้าน ความเอาแต่ใจ ความอยากได้ใคร่ดี ความอิจฉาริษยา ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกวัน ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นสันดาน เหมือนสันดอนกลางแม่น้ำ เป็นอันตรายมาก ดังนั้นเราจึงต้องตระหนักรู้ รู้ตัว รู้จิต มีความเพียรพยายามในการฝึกสันดาน กำจัดสันดอน อันเป็นกิเลสที่ฝังแน่นในตัวเรา ที่เรียกว่าสันดาน นั่นเอง ประการที่สี่ ประหารกิเลส กิเลสอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเมื่อเข้าวัดแล้วก็รับฟังคำแนะนำและจงประหารเสีย แล้วจะได้พบกับความวิเศษ คือสติปัญญา แต่ว่าความวิเศษนี้ไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ความวิเศษนี้คือความวิสุทธิ์หมายถึงความหมดจดจากกิเลส ดังนั้นปัญญานั่นแหละเป็นเหตุให้พบสิ่งที่วิเศษที่สุด นั่นก็คือความวิสุทธิ์ได้แก่ความหมดจดของพวกเรา นี่คือประโยชน์ของการเข้าวัด ชวนโยมเข้าวัด รักษาถิ่น แผ่นดินไทย ร่วมอนุโมทนาบุญกุศล และอานิสงส์ในการนี้ โดยมูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคล ศรัทธา สี่สิบห้า พระใหญ่เมืองภูเก็ต